อ่าวันนี้ก็มารีวิวฟิล์มนะครับ Hicool ceramic black night อันนี้คือระดับความเข้ม หน้า หกสิบ ข้าง แปดสิบ นะครับ คือข้างรอบคันเลย แปดสิบ จะเห็นได้ว่ามองเข้าไปก็มองไม่เห็น ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากหน่อย ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ถ้าเข้าไปอยู่ในรถเนี่ยระดับความสว่างจะระดับไหน บางคนก็บอกว่าเออมันก็สว่างพอ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อย สำหรับผมเองผมรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อยครับ เดี๋ยวลองดูทั้งแบบว่าเออยังไม่สตาร์ทรถนะฮะกับสตาร์ทรถเพราะสตาร์ทรถเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูด้วย อ่ะไปอยู่ในรถกัน นี่ด้านนอกนะครับ คราวนี้เข้ามาด้านในละ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนนะครับ เข้มประมาณหนึ่งเลย อันเนี้ยกล้องมันเริ่มปรับแสงละก็คือว่าสังเกตว่าด้านนอกอาจจะสว่างมากจริงๆแล้วตามองเห็นมืดกว่านี้ครับ อ่ะปิดละ นี่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่ามีมอเตอร์ไซค์ ตามมาโดยที่มอเตอร์ไซค์ ไม่ได้เปิดไฟหน้าผมบอกได้เลยว่ามันมองไม่ค่อยเห็น ในระดับความมืด ก็ที่ตามองเห็นมืดกว่านี้นิดนึงนะครับผมเทียบจาก ตามองกระจกกับตามองที่กล้อง รู้สึกว่าที่กล้องมันปรับความสว่างนิดนึง นี่ก็เหมือนกันครับ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมืดกว่าที่เห็น คือมันพอขับได้อะครับ ถ้าเป็นกลางวันก็คือมันพอดีเลยทั้งหน้าทั้งข้าง ระดับความร้อนนี่ถือว่าเข้ามาน้อยมาก จอดตากแดดทิ้งไว้สัก ห้านาทีเข้ามาก็ยังเย็นนะครับ ไม่ร้อนอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเทียบอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ในยามค่ำคืน อ่าแสงนีออนก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็นี่ในรถ โอเคก็ใครจะติดหกสิบ บานหน้าแปดสิบรอบคันก็ลองพิจารณาดูนะครับ